ชาวพิจิกนะคะเมื่อดาวย้ายในช่วงครึ่งแรกกันยายนนะคะดาวลาภผลจะกลายเป็นมหาอุดนะคะก็คือมีกำลังสูงกำลังแรงขึ้นมานะนอกจากนี้ดาวประจำตัวก็ย้ายภพเรือนด้วยนะทำให้เรื่องราวใดบ้างของชาวพิจิกเปลี่ยนไปจากเดิมไปอัปเดตกันได้นะคะฝากกดติดตามหากสนใจเรื่องดวงดาวการตีความตามหลักโหราศาสตร์ไทยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งแรกกันยายนนะคะมีดาวย้ายหลายดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอังคารและดาวพระเกตซึ่งก็สำคัญกับ ชาวพิจิกนะเนื่องจากดาวพุธก็เป็นเรื่องลาภผลนะคะดาวอังคารเป็นดาวตัวตนและดาวพระเกตก็เป็นดาวกระตุ้นนะคะสำหรับดาวที่ยังคงเป็นราชาโชคค้างมาจากสิ้นเดือนสิงหาคมนะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในภพสุภะนะคะส่งผลในข้อที่1ยังมีโชคดีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าอยู่เช่นช่วงนี้มันมีข่าวมีความหวังบางอย่างนะคะที่ทำให้ชาวพิจิกก่อเกิดความหวังกำลังใจขึ้นเป็นช่วงที่ราชาโชคเกิดขึ้นจากเรื่องสุภะนะคะคือผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องคนที่มีศักดิ์มีอำนาจเหนือกว่าเรานะให้โอกาสต่างๆรวมไปถึงเป็นความหมายเชิงทางไกลนะคะเชิงการเดินทางหรือการได้เปิดหูเปิดตาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมมองนะเรียกว่าชาวพิจิกจะมีไอเดียความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นนะรวมไปถึงความเจริญก้าวหน้าที่มีมาแบบไม่ได้คาดคิดได้นะคะเนื่องจากดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยก็คือเรื่องบังเอิญเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังนะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะเป็นคอนเซปต์ของดาวราชาโชคนะคะช่วงนี้จึงถือได้ว่าบางทีมันมีโอกาสที่คนนำเสนอมานะคะมีสิ่งที่ เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นกับชีวิตของชาวพิจิกนะซึ่งบางทีมันก็เป็นเรื่องความหวังเป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่ทำให้เราจากเดิมหมดหวังหรือท้อแท้นะคะมันก็จะมีเหตุให้เราลุกขึ้นมานะคะรวมถึงสิ่งที่เรามองไปยังอนาคตช่วงนี้ก็มีแนวโน้มมันจะเกิดขึ้นได้นะคะโดยดาวศุกร์เป็นความหมายเรื่องปัตตนิด้วยนะคะก็คือเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามคู่ค้าคู่สัญญานะเรียกว่าการที่เรามีปฏิสัมพันธ์นะคะเราอาจได้รับโอกาสหรือความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนรอบตัวได้เช่นกันดาวศุกร์เนี่ยเป็นทั้งเรื่องของคู่สัญญาคู่กรณีได้ดังนั้นใครที่อยู่ในช่วงเจรจาหรือว่ากำลังจะเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆในเชิงสัญญาการตกลงต่างๆช่วงนี้ถือว่ามันเป็นราชาโชคก็คือมีโอกาสสำเร็จได้นะคะได้โชคดีได้โอกาสหรือแม้แต่การอุปถัมภ์จากเรื่องของคนที่เราคาดไม่ถึงนะบางครั้งเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือการยื่นมือเข้ามานะคะหรือแม้แต่สิ่งที่เป็นรับผลเชิงการเงินการงานความหวังเข้ามาแบบที่เราคาดไม่ถึงนะคะสำหรับในข้อที่2ช่วง11กันยายนเป็นช่วงสำคัญเนื่องจากดาวพุธนะคะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดและเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะดาวพุธของชาวพิจิกเป็นทั้งเรื่องลาภผลและเป็นทั้งเรื่องมรณะดังนั้นมันจะทำให้ความเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นเนื่องจากมรณะก็คือการเปลี่ยนสภาพนะคะการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งรอบตัวช่วงนี้ค่อนข้างรุนแรงนะเช่นเปลี่ยนบทบาทต่างๆชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าเรื่องของลาภผล มีมาแบบเยอะนะเนื่องจากคำว่ามหาอุดมันก็คือเยอะแยะมากมายนะคะหรือว่าก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมชัดเจนกว่าในช่วงอื่นๆนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งเรื่องสื่อสารก็ได้นะแล้วก็จะเป็นทั้งเรื่องมรณะด้วยดังนั้นจะเป็นจังหวะที่การปิดจบบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเรื่องราวบางอย่างที่ยืดเยื้อค้างคาติดขัดนะหรือว่ามันหาทางออกไม่ได้ช่วงนี้มีแนวโน้มเกิดความเปลี่ยนแปลงคืบหน้านะคะเป็นช่วงที่การสิ้นสุดสุดทางของอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะซึ่งก่อเกิดเรื่องราวบทบาทใหม่ๆขึ้นกับชาวพิจิกได้ ความหมายเชิงการสื่อสารก็คือติดต่อเยอะด้วยนะเนื่องจากดาวพุธอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนปุตตะนะคะจึงเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะคะสิ่งที่เป็นเชิงประมูลแย่งชิงแข่งขันชีวิตเข้าสู่จุดที่ต้องแอคทีฟตัวเองนะเนื่องจากอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนที่เป็นความหวังและสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นจังหวะมีโชคดีโชคเฮงนะคะจากดาวพุธนะก็คือเรื่องวาทศิลป์ของเราเองนะคะเรื่องการพิจารณาเอกสารข้อมูลหรือสิ่งที่เป็นหลักฐานบางอย่างนะที่ทำให้ชาวพิจิกได้โชคดีได้โชคลาภจากสิ่งเหล่านี้ นอกจากนี้นะคะมรณะคือทางไกลนะคะมรดกสินทรัพย์เรื่องของความเสียหายต่างๆช่วงนี้นะคะมาเป็นรับผลนะแล้วก็มีกำลังแรงทำให้ชาวพิจิกนะคะได้มรดกก็ได้นะหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะคะได้เงินชดเชยหรือว่าการได้รับเงินที่คาดไม่ถึงกลับคืนมานะเรียกว่าชาวพิจิกมีโชคดีแบบแปลกๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวพุธโคจรเป็นมหาอุดนี้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็คือช่วง12กันยาและ13นะคะที่มีการย้ายของดาวอังคารและดาวพระเกตไล่เลี่ยกันสำหรับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะคะที่ผ่านมาเป็นมหาจักรถือว่าเป็นความโลดโผนไม่ธรรมดาเป็นจังหวะที่ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะปัญหาอุปสรรคก็เหนื่อยไปด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้ก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยกำลังที่เรียกว่าประเป็นกำลังที่แตกต่างค่อนข้างมากนะคะซึ่งเป็นความไม่สม่ำเสมอไม่เสถียรของดาวประจำตัวทำให้ชาวพิจิกช่วงนี้ถือว่ามีเชิงเรื่องของการใฝ่หาความสงบได้นะเช่นช่วงนี้การเข้าสังคมเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างแต่พอมีเวลาเราก็อยากจะอยู่เงียบๆสงบๆนะคะเป็นช่วงที่ความเป็นอริก็เป็นประไปด้วยนะก็คือปัญหาต่างๆจัดแจงได้ไม่ยากนะคะความเปลี่ยนแปลงรอบตัวถูกแก้ไขได้ด้วยความสามารถของชาวพิจิกนะเนื่องจากช่วงนี้ ปัญหาคู่แข่งอริศัตรูนะคะก็มีกำลังไม่ค่อยเสถียรนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ สิ่งเหล่านี้มีกำลังทางดวงดาวไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับในอีกความหมายหนึ่งเมื่อดาวประจำตัวมีกำลังไม่ค่อยเสถียรนะคะก็ทำให้ชาวพิจิกก็จะมีเรื่องราวเรี่ยวแรงกำลังวันก็จะแข็งแรงดีบางวันก็จะเหนื่อยๆอยากพักผ่อนนะคะหรือบางทีมีสภาวะเรื่องของการอยากปลีกวิเวกอยากเดินทางท่องเที่ยวอยากพักผ่อนเรียกว่าจะมีปะปนอยู่ได้นอกจากนี้นะคะจะมีอารมณ์แบบว่าทำน้อยแต่ได้ผลกำไรมากหรือบางอย่างมีลาภผลเข้ามาแบบง่ายๆเนื่องจากช่วงนี้ดาวแวดล้อมทำให้ชาวพิจิกมีลาภผลมีสิ่งที่ไม่คาดคิดในเชิงบวกมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา สำหรับดาวพระเกตนะคะย้าย 13 กันยายนเข้าสู่การเล็งลัคนาไปร่วมกับดาวมฤตยูนะคะรอบนี้ดาวพระเกตสัมพันธ์ส่งผลกับชาวพิจิกนะเนื่องจากสัมพันธ์กับเรื่องราวของฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือคนที่เราไปเกี่ยวข้องกระตุ้นเชิงพบปะคนเยอะนะคะไม่ว่าจะพูดคุยสื่อสารเรื่องสัญญาเอกสารการงานหรือแม้แต่การก่อเกิดผู้สนับสนุนกัลยาณมิตรผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นระยะที่มีคนมาชวนไปทำกิจกรรมต่างๆนะเชิงสาธารณะได้นะคะไม่ว่าจะชวนไปบำเพ็ญประโยชน์นะคะเข้ากลุ่มประเภททำงานเชิงสังคมนะหรือแม้แต่ช่วงนี้ได้ทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนะเรียกว่าชีวิตก็อุทิศตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมได้บ้างนะเนื่องจากดาวพระเกตทำให้เรามีใจบุญสุนทานเป็นพิเศษนะคะเป็นช่วงที่ชีวิตนะคะขึ้นอยู่กับคนรอบข้างได้เหมือนกันนะซึ่งกระตุ้นในเชิงบวกได้เพราะว่าช่วงนี้ดาวรับผลมีกำลังแรงนะคะเช่นบางทีเราตกที่นั่งลำบากมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะมีคนมาชักชวนไปทำเรื่องราวต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการได้รับข้อเสนอนะคะหรือมีคนมาแสดงอัธยาศัยไมตรีที่ดีกับเรานะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ดาวเสน่ห์นิยมก็ไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะดังนั้นมันก็เป็นได้กับเรื่อง connection ใหม่ๆนะคะการก่อเกิดผู้ร่วมอุดมการณ์นะหรือแม้แต่การได้พบปะกัลยาณมิตรคนที่มีความคิดเห็นตรงกันนะก็ทำให้ชาวพิจิกโดดเด่นเชิงสังคมการคบหาได้นะคะเป็นจังหวะกระตุ้นเรื่องราวเพศตรงข้ามนะการคบหาความรักความสัมพันธ์นะเช่นการ มีชาวต่างชาตินะคะมาเกี่ยวข้องด้วยนะหรือแม้แต่การคบหาคนต่างวัยคน ต่างรุ่นนะทำให้ชาวพิจิกก็จะมีเรื่องเชิงสังคมที่เป็นไปได้ด้วยดีนะคะเป็นช่วงที่ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนนะคะไปกระตุ้นเรื่องราวเชิงปฏิสัมพันธ์คู่ค้าคู่สัญญาคู่กรณีนะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวพิจิกมีธุระนะคะที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเจรจาการงานนะคะไกล่เกลี่ยเจรจาหรือเรื่องราวต่างๆช่วงนี้ก็เกิดคู่กรณีได้ง่ายดังนั้นใครที่มีแนวโน้มนะคะต้องพูดคุยแก้ไขปัญหาหรือการจัดแจงจัดการในเชิงการทำให้ลุล่วงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาการเงินการตกลงถือว่า 13 กันยายนไปดาวกระตุ้นนะทำให้ช่วงนี้ชาวพิจิกมีภารกิจค่อนข้างมากนะคะอย่างไรก็ตามดาวพุธอยู่ในภพลาภะนะคือผลดีกับเรื่องการใช้คำพูดวาทศิลป์นะคะปฏิภาณไหวพริบการต่อรองต่างๆของชาวพิจิกถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวเข้าข้างนะดังนั้นช่วงนี้จะหยิบจับแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นช่วงจังหวะดีๆที่ดวงดาวส่งเสริมโดยเฉพาะดาวพุธนะคะที่โคจรเป็นมหาอุดในเรื่องลาภผลตั้งแต่ 11 กันยายนไปนะคะรับความโดดเด่นของลาภผลนะคะมันก็ต้องไม่เท่ากันอยู่แล้วในทุกคนนะเนื่องจากทุกคนเนี่ยมีพื้นดวงพื้นชะตาที่แตกต่างกันนะคะดังนั้นมากน้อยอย่างไรในช่วงนี้นะกับความเปลี่ยนแปลงความก้าวกระโดดเชิงชีวิตนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านบุญภาวาสนาส่งด้วยนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ